อันนี้คือส่วนบนก่อนใช่ไหม เดี๋ยวเราค่อยลองรับกันส่วนขา คราวนี้เราจะเริ่มรับกันได้ นี่เป็นการวอร์มแบบ ฝึกซ้อมกันนะ เรียกว่านี่เป็นการยืดในส่วนแขนส่วนบน ในส่วนล่าง โอเค อันนี้ต่อได้แล้ว ลองเตะไหม เตะแล้วรับเป็นยังไงวะ ปั๊บ นี่เหรอ ปั๊บ ไม่ได้นะมือหักนะ
มันบิดว่ะ
ต้องวอร์มก่อน เพราะเตะต้องวอร์มก่อน เริ่มจากเตะลมก่อนแล้วกัน ยืดนี้ก่อนนะปึ๊บ ถือว่ากัน ยกกัน